คิมบับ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 
<laughs> หรือว่าข้าวปั้นสาหร่ายของเกาหลี
อ่า
นะคะแล้วก็มีนี่ด้วยไก่ย่างตัวใหญ่เลยค่ะ
ครับ อืม
ว้า
แยกล่าง
ยไก่ย่าง
แยกล่าง
สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับสาวใต้ทำเองกินโชว์พาเที่ยวกับแอนแล้วก็พี่ดุลนะคะ
สวัสดีครับ ครับผม
พี่ดุลวันนี้เรามาทานเมนูอะไรคะ
คิมบับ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 
<laughs> หรือว่าข้าวปั้นสาหร่ายของเกาหลี
อ่า
นะคะแล้วก็มีนี่ด้วยไก่ย่างตัวใหญ่เลยค่ะ
ครับ ใหญ่
วันนี้ไก่เราก็จะมากินกับซอสนี่ค่ะ ซอสโคชูจัง
โอเค
ลุยเลยพี่ดุล
ครับผม
กำลังหิว นี่ค่ะ
นี่คือ
โห
ข้าวหลามเวอร์ชั่น
อันใหญ่มากเลยอะ
สาวใต้
ใช่ นี่ต้องดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เห็นไส้ชัด อันนี้ก็เป็นมีไส้ปูอัดไข่นะคะแล้วก็แตงกวาญี่ปุ่น
นี่ใช่ไหม ครับ โอเคเลยนะ
แครอทลุยเลยลุยเลย มีนี่ด้วยค่ะ โชยุวาซาบิ ได้นะ สักหน่อย
ไม่รอช้าแล้ว
สักหน่อย สักหน่อย อะ ตรงนี้ก่อนเลย ลุย
โอ้ตั้ง
อืม อืม ไปนะ เป็นไงบ้าง อันนี้ก็ได้
อร่อย
อร่อย
อร่อย อืม วาซาบิ
ปกติเขาหั่นกันเป็นชิ้นเล็กๆ <laughs> ของเรากินกันแบบเป็นแท่งเลย
เราแบบ
อืม อืม มีทูน่าด้วย อืม วางก่อน อืม
นี่แหละ
อืม
จัดไป
แอนลุยไก่แล้วนะพี่ดุล
จัดไป
จิ้มกับนี่ค่ะ อ่ะนี่นะ ลุยเลย ซอสโคชูจังนะคะ ช่ำๆช่ำๆค่ะ ไปเลย
ลุยบ้าง
อืม
ไก่ อ้าว หลุด
นั่นแกะให้ ดูไหม
นี่ครับ ไก่ย่าง ตุ้ม
อืม อืม
นุ่ม
อืม ไก่นุ่มมากเลยค่ะ นี่ ร่อนเลย ทิชชู่เองทิชชู่มีอยู่ ขอผักด้วย
ข้าวหลาม บ้องที่สอง
ข้าวหลาม อันนี้ไม่ใช่ข้าวหลามหนองมนนะ
อะไร แต่ว่า กินให้สะใจไปเลย จริงๆนี่คือแบบว่า แค่อันเดียวก็
อิ่มแล้ว
อิ่ม
คือถ้าอันเดียวนะ ถ้าทำเป็นชิ้นเหมือนที่เขาขายอะแอนว่าได้เป็น10อันนั้นเนี่ยเนาะถึงเนาะ เผลอๆ10อันอะ
เกือบ10อันอะ
10อันได้ นี่ไส้ค่ะ ทำเองไส้ก็จะแน่นๆนิดนึงเนาะ <laughs> จะได้แบบ
แล้วใหญ่ด้วยใหญ่มาก
สะใจกันไปเลยค่ะ
ถ้าเกิดเราจิ้มขนาดนี้มันจะเป็น
ได้จิ้มเลย
นะ
ได้หมดมาโชว์หน่อยความฉ่ำ จิ้มด้วย สะใจ
ก็ อร่อยไปอีกแบบนึง เปื้อนใช่ไหม
ได้ เป็นไงเป็นไง ต่อเลยไก่เลย
ครับ นัว
แซ่บนัวชอบหนังอ่ะ เอาละไก่ฉีกยากแล้ว
อ่ะ
เอาเงยหน้าก่อน
อืม
ว้า
แยกล่าง
ยไก่แยกร่าง
แยกล่าง
จัดเลยลุยลุย
โอ้โห
ช่ำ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  ซอสช่ำช่ำ
หนังไก่หนังไก่
จิ้มน้ำจิ้มให้เพื่อนๆดูนิดนึง
หนังไก่หนังไก่
ช่ำช่ำ
เยิ้มๆเลยอุ้ยหก
อุ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวแอนบ้าง นี่ค่ะ ช่ำๆกันไปเลยซอสโคชูจังค่ะ รสชาติเขาก็จะ หวานๆเค็มๆนะคะ หอมโคชูจัง
ตูดไก่ กินตูด
เป็นไง มัน โอ้ย อ้าว
บ้องที่สาม
ในเต็งบอกว่าแอนทำเยอะอ่ะ นี่บ้องที่3แล้วนะ <laughs> สมัยก่อนที่แอนฝึกหัดฝึกทำไอ้เจ้าข้าวปั้นสาหร่ายเกาหลีเนี่ยค่ะ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย <laughs> ต้องทำประมาณรอบที่3อะค่ะ พอรอบที่3ว่าเป็นละถึงเดี๋ยวนี้ก็เริ่มทำเก่งขึ้นแล้ว <laughs> หนัง หนังนะ
อืม
เป็นไปแล้วนะ
ไปได้รู้เลย
หนังช่ำๆค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะ คำนี้เพื่อเพื่อนๆค่ะ อ้วนก็ยอม <laughs> ทุกคนนะตัวเอง ขอผักขอแซงนี่โอเค
อืม
อ่ะช้อนหน่อยช้อนหน่อย
อืมปาร์ตี้คิมบับอีกแล้ว
แอนมีคลิปทำคิมบับด้วยนะคะ
ครับ
เป็นคลิปแรกๆของช่องแอนเลยนะลองไปดูนะคะวิธีทำค่ะไม่ยากค่ะ ก้อนแน่นมาก
อืม
มาแกะให้ จัดไป
อืม
ต่อจนจิ้ม
เจอแท่งที่สามน่าจะจอดแล้วอะ
ของแอนก็เนี่ยด้านที่สองเริ่มได้แล้วโอเคแล้ว
มันเยอะมากเลยนะ
แท่งใหญ่ค่ะ
ตึงตึง
พี่ดู ผักหน่อย
หืม
เนื้อสัตว์เยอะๆอย่างนี้ก็ต้องกินผักด้วยนะ
แบ่งครับ
ผักช่วย ระบบขับถ่ายมีประโยชน์ค่ะ
อ่ะ อืม
แอนยังต้อง <laughs> อีกหนึ่งชิ้น นี่ค่ะ คำใหญ่ๆสะใจ พี่ต้นหนัง
ภาพยนตร์
เปล่าหนังไก่ <laughs> คนละหนัง
อืม
โอเคค่ะก็อิ่มกันไปแล้วค่ะกับเมนูอะไรอีกครั้งนึงครับพี่ดุล
คิมบับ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 
<laughs> แล้วก็ไก่ย่าง1ตัวนะคะก็ที่เหลือเดี๋ยวแอนกับพี่ดุลจะไปจัดการต่อนะคะโอเควันนี้ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับช่องสาวใต้ทำเองกินโชว์พาเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาจัดเมนูอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะคะวันนี้เราสองคนไปก่อนจ้า สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ